ภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน คือ ภาวะที่มีลิ่มเลือดอุดตันกระทันหัน แล้วแผ่ไปบริเวณกว้างๆ ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือเสียชีวิตลง ซึ่งถ้าเป็นการอุดตันที่มีปริมาณมากๆ อาจทำให้คนไข้มีอาการ เช่น หัวใจวายเฉียบพลัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันโลหิตลดลง หัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตกระทันหันค่ะ
ความอันตรายนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้การพัฒนาของการรักษาดีขึ้นมาก แต่ก็ยังมีอัตราการสูญเสียชีวิตอยู่ค่อนข้างมาก อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือทุกๆ สิบเอ็ด คนเราจะมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดอยู่ หนึ่ง คนนะคะ ซึ่งการรักษาส่วนใหญ่แล้วก็เน้นเรื่องของการรักษาระยะเบื้องต้นเริ่มแรกนะคะ คือให้ลดอัตราการเสียชีวิตเป็นอันดับแรกค่ะ ปัจจุบันก็คือการรักษาภาวะหัวใจขาดเลือดนะคะ มีสองวิธีนะคะ วิธีแรกคือการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะ วิธีที่สองก็คือการถ่างขยายหรือที่เราเรียกว่าการทำบอลลูนนะคะ ใส่ขดลวด แต่ถ้าเป็นชนิดที่คนไข้มีอาการรุนแรงมากนะคะ วิธีการที่ได้รับผลตอบรับหรือว่าการทำเปิดเส้นขยายเส้นเลือดได้ดีก็คือการทำขยายบอลลูน คราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่ามันมีสองห่วงเวลาค่ะ ก็คือห่วงเวลาแรกที่คนไข้จาก บ้านมาถึงโรงพยาบาลนะคะ กับห่วงเวลาที่สองก็คือห่วงเวลาที่จากโรงพยาบาลไปถึงห้องทำหัตถการเพื่อที่จะทำเปิดเส้นเลือดนะคะ มันอยู่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าคนไข้มีอาการนะคะแน่นเค้นที่หน้าอกหรือเหมือนมีอะไรมาทับที่หน้าอกนะคะหรือบางคนอาจจะมีร้าวไปแขนซ้ายร้าวขึ้นกรามได้แม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมีอาการจุกแน่นที่บริเวณลิ้นปี่นะคะมีอาการหน้ามืดเป็นลมเหงื่อแตกตัวเย็นหายใจลำบากนะคะให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ วิธีการก็คือคนไข้เหล่านี้จะมียาอมใต้ลิ้นประจำตัวอยู่แล้วนะคะให้เอายาอมใต้ลิ้นขึ้นมาอมหนึ่งเม็ดนะคะถ้าไม่ดีขึ้นภายในห้านาทีอมเม็ดที่สองซ้ำถ้ายังไม่ดีนะคะ ก็ให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ ก็หลักๆก็จะมีกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเรื้อรังนะคะพวกโรคเบาหวานโรคไตวายเรื้อรังนะคะและกลุ่มโรคที่ได้มีการคำนวณเรื่องความเสี่ยงหัวใจในกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงสูงนะคะคนไข้เหล่านี้จะมีความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบฉับพลันสูงมากนะคะซึ่งคนไข้เหล่านี้น่าจะเตรียมแผนการไว้ว่าหากเกิดมีอาการเส้นเลือดหัวใจหรือมีอาการแน่นหน้าอกจะต้องทำอย่างไรนะคะติดต่อประสานได้ที่ไหนนะคะ แต่กลุ่มที่คำนวณแล้วเนี่ยว่า มีความเสี่ยงต่ำก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนล่วงหน้าเสมอค่ะ